Bonjour à tous, comment ça va? สวัสดีค่ะทุกคน เคยไหมคะเวลาเพื่อนเราชาวฝรั่งเศสเขาไม่สบาย แล้วเราเนี่ยอยากจะบอกกับเขาว่า ขอให้หายไวๆนะ หายป่วยเร็วๆนะ เราจะพูดเป็นภาษาฝรั่งเศสว่าอะไร วันนี้นะคะ แพรวมี แปด วิธีด้วยกันในการบอกว่าขอให้หายไวๆนะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าพูดยังไงได้บ้าง ก็ไปดูกันเลยค่ะ
พูดภาษาฝรั่งเศสได้ ไม่ต้องไปถึงปารีส Oui, je parle français.
คุณนิโคล่านะคะ ทักทายยายมารีว่า Bonjour, comment ça va? สวัสดี สบายดีไหม ใช้ว่า comment
โอ้พอเพื่อนทำเออรู้เลยอ๋อมีความสุข คือแค่พูดเราก็มีความสุขแล้วอะ Je suis heureuse เห็นไหมดูมีความสุขเลยว่า
วลีแรกนะคะก็คือ bon rétablissement bon rétablissement คำนี้นะคะสามารถพูดได้กับทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เด็กหรือว่าเพื่อนในระดับเดียวกันนะคะ ค่อนข้างจะออกแนวทางการนิดนึงแต่ว่าใช้กันดาษดื่นมากเลยนะคะ ไปถามเจ้าของภาษามาแล้วเขาบอกคำนี้แหละใช้ได้เลยนะคะ bon rétablissement วิธีที่สองนะคะ เราสามารถบอกเขาได้ว่า soignez-vous bien soignez-vous bien นะคะ ถ้าแปลตรงตัวเนี่ยมันจะแปลว่าขอให้รักษาตัวเองให้หายไวๆนะคะ คำนี้นะคะค่อนข้างจะสุภาพเป็นทางการนิดนึงนะคะ เพราะว่าใช้กับประธาน vous ที่แปลว่าคุณนั่นเองนะคะ วิธีที่สามนะคะคำนี้ก็ค่อนข้างทางการนิดนึงนะคะ ค่อนข้างจะแบบ formal มากเลยนะคะ สามารถพูดได้ว่า prompt rétablissement prompt rétablissement คำว่าพงนะคะ มันคล้ายๆกับการออกเสียงปลากระพงอะไรเงี้ย แต่ว่าพงตัวนี้มันต้องมีเสียงเพเพนิดนึง พงพงพง prompt rétablissement ต่อไปวิธีนี้นะคะ จะเป็นประโยคเลยนะคะ ค่อนข้างทางการนิดนึงนะคะ เราจะพูดว่า Je vous souhaite un prompt rétablissement อ่ะช้าๆนะคะคำว่า je vous souhaite แปลว่าฉันขอให้คุณนะคะ I wish ในภาษาอังกฤษนั่นเอง Je vous souhaite un prompt rétablissement. Je vous souhaite un prompt rétablissement. วิธีที่ห้านะคะจะเป็นการบอกกับเพื่อนคนในครอบครัวที่เราเริ่มสนิทกันแล้วว่าเออขอให้หายเร็วๆหายไวๆนะแกนะคะ Soigne-toi bien soigne-toi bien soigne-toi bien ต่อไปวิธีที่หกนะคะ เราสามารถพูดได้อีกว่า Guéris vite guéris vite อันนี้เอาไว้พูดกับคนในครอบครัวคนที่รู้จักสนิทสนมกันนะคะ ต่อไปวิธีที่เจ็ดนะคะ ใช้พูดกับเพื่อนคนสนิทเหมือนกันนะคะ พูดได้ว่า remets-toi bien remets-toi bien remets-toi bien นะคะ ต่อไปวิธีสุดท้ายนะคะ จะเป็นประโยคแล้วเหมือนกันเอาไว้ใช้พูดกับคนสนิทกับคนในครอบครัวนะคะ สามารถพูดได้ว่า J'espère que tu iras mieux vite. J'espère que tu iras mieux vite นะใน แปด วิธีที่ให้ไปนะคะ ก็ลองเอาไปใช้ดูกันเนาะ เวลาที่เรามีเพื่อนเราชาวฝรั่งเศสเนี่ยไม่สบายเราก็พูดประโยคพวกนี้ได้เลยนะคะ โอเคแล้วเจอกันใหม่ Au revoir, à la prochaine.